โบราณอาจารย์ท่านสอนเรื่องสามช่างเอาไว้นะครับ ก็คือ1ช่างมัน 2ช่างมึง 3ช่างกู ในยุคนี้นี่ถ้าเราจะอยู่ยังมีความสุข ไม่เดือดร้อนนอนทุกข์ไปกับเขา เราก็ต้องยึดสามช่าง ดังที่ท่านได้สอนไว้นะครับ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการปล่อยวาง เพื่อเป็นการรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี หาใช่เป็นการสอนให้เห็นแก่ตัวไม่นะครับ นั่นก็คือ1ช่างมัน หมายถึงใครเขาจะพูดอะไร สอนอะไร ด่าอะไร พาดพิงอะไร ด้วยวาจาสามหาว หยิ่งยโสโอหังกักขระ ปากพร่อยยังไงก็ตาม ก็ช่างมัน เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา ทุกข์ของมันไม่ใช่ทุกข์ของเรา รักษาใจของเราไว้ อย่าให้เศร้าหมองก็พอนะครับ ถือคติว่าเดี๋ยวก็เป็นอดีต เพราะทุกอย่างอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ทั้งสิ้น อนิจจังทุกขังอนัตตา ยามเรืองรุ่งพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้า แม้เทวายังสยบหลบทางให้ จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจ คงร้องไห้วันหนึ่งแน่คราวแพ้มี นี่ช่างมัน ประการที่สองช่างมึง ช่างมึงก็คือไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับ ใครเขาเอาเรื่องใครมาพลธนาให้เราฟัง ก็อย่าไปเก็บมาใส่ใจให้รกสมองของเรา เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู เราอยู่แบบรู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ รู้แน่ๆ เราจะได้แก้และกันใจไม่ให้เป็นทุกข์ และป้องกันจิตใจของเราไม่ให้เดือดร้อนได้ ถือคติว่า หากทุกคนได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร กรรมของใครก็ของมันเท่านั้นเอง นี่ช่างมึง ประการที่สามช่างกู ช่างกูก็คือไม่แคร์ ไม่สนขี้ปากชาวบ้านนะครับ ใครเขาจะว่าเราอย่างไร นินทาเราอย่างไร ก็ช่างกู เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเป็นใช้ได้ ถือคติว่า เขาว่าเรา เราอย่าโกรธลงโทษเขา ในเมื่อเราไม่เป็นเช่นเขาว่า หากเราเป็นจริงจังดังวาจา เหมือนเขาว่า อย่าโกรธเขา เราเป็นจริง นี่ช่างกูนะครับ ดังนั้นให้ยึดสามช่างมันฝึกนึกเข้าไว้ ช่างมึงไซเรื่องของเขาเราอย่าสน ส่วนช่างกูชั่วดีมีหรือจน ต้องฝึกฝนช่างมันมั่นอุราด้วยประการฉนี้